เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวะเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชชนิโก อนริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมถานุโภโค ทุโคอนริโยอนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติ กาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรมณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรชัมปิทุกขังโสกปะริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสปีทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโขยัมปิจังชังนารพติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคาสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะ อเสสวิราคานิโรโท จาโคปฏิติสสโค มุตติอนาลโย อิทังโคปนาภิกขเว ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเววะอริโยอัตถังคิโก มัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปติปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธาคิมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทาสาวการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสีเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสัสพรัมมนิยาปชายาสะ เทวานุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสากรังยถาภูตังญาณทัสสานังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมะเกสัสสมะพรัมมณิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจาปนะเม ทัสสนังอุทปาทิอุอากุปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิทะมะโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมันสมินจาปนะเวยาการัญญสมิงกัญญามาเนอายสมะโตโกนทัญญาสาวิระชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทัยคัมมังสัพพันตังนิโรธัมมันตีปวัตติเตจะภะควาตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา ภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัติยังสามาเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโรกสมินติภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกาเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสุตวาสุติตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรานิมมิตวะสาวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวาสาวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัติยังสัมมเนนวาธัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมโรกาสัทโทอัปมุข ขัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทีอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติติหังอายสมโตโกนทัญญาสาอัญโยโกนทัญโยเตวนามังอโหสีติ